สวัสดีค่ะทุกคน นุ่นจากบริษัท OKFAIFA นะคะ วันนี้นุ่นจะมาแนะนำว่า OKFAIFA เป็นใครแล้วเราขายอะไรกันบ้าง OKFAIFA นะคะ เป็นร้านค้าที่ขายเกี่ยวกับ พาร์ทออโตเมชั่น สินค้าอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าหลายรูปแบบเลย เราเป็นผู้นำเข้าสินค้าจากประเทศเกาหลีเอง ไม่ผ่านซัพพลายเออร์หรือว่าพ่อค้าคนกลางเลย ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าราคาเราน่ารักมาก แบรนด์ที่เราขายหลักๆจะเป็น Autonics รองมาก็จะเป็น แอล เอส Electric ค่ะ จะเด่นในเรื่องของ Breaker Magnetic ต่างๆ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Kacon จะเด่นในเรื่องของสวิตช์ต่างๆ ส่วน KG จะเด่นในเรื่องของ Remote Crane แล้วก็สวิตช์ต่างๆ เช่นกัน แล้วก็ยังมีแบรนด์อื่นๆอีกมากมายที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ และในส่วนของกลุ่มสินค้าที่เราขายจะเป็นพวกเซ็นเซอร์ อย่างเช่น Proximity Sensor Photo Sensor Area Sensor หรือจะเป็นกลุ่ม Controller อย่างเช่น Temperature Counter Timer แล้วก็ยังมีสวิตช์ต่างๆ Inverter พี แอล ซี Magnetic Overload Socket Relay และมีอีกหลายรายการที่นุ่นยังไม่ได้เอ่ยถึงค่ะ เดี๋ยวในคลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะนุ่นจะมาแนะนำว่าเราขายอะไรบ้าง และสินค้าแต่ละตัวมีการใช้งานยังไง ให้พี่ๆได้รู้จักกันมากขึ้น วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย